สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นสูตรบำรุงผิวร่างกายทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสแบบติดสปีดเลยนะคะสำหรับใครที่มีผิวร่างกายที่หมองคล้ำไม่ขาวกระจ่างใสไม่มีออร่านะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สูตรนี้เราจะใช้เป็นครีมทาผิวนะคะ สามารถใช้ครีมทาผิวยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะก็จะบอกว่าเป็นตัว whitening lotion นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะใช้ครีมเภสัชค่ะสำหรับครีมเภสัชนี้นะคะ แม่นายจะใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ผิวเขาก็จะขาวกระจ่างใสและเนียนนุ่มอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มผิวขาวกระจ่างใสขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้ครีมทาผิวนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำมะนาวลงไปนะคะสำหรับตัวน้ำมะนาวนะคะเขาจะมีกรด AHA หรือว่ากรดผลไม้นะคะเขาจะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ และจะช่วยเรื่องลดจุดด่างดำตามผิวหนังเราได้ดีมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะเติมน้ำมะนาวลงไปประมาณครึ่งซีกนะคะ หรือประมาณสัก 1-2 ช้อนชาก็ได้ค่ะ หรือใครที่แพ้น้ำมะนาวนะคะ สามารถใช้เป็นวิตามินซีเข้มข้นสำหรับทาผิวนะคะ มาใช้แทนได้เลยค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็น baby oil นะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้ค่ะสำหรับตัว baby oil นะคะ เขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว และจะช่วยเรื่องลดความแห้งกร้านของผิว ต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นต่างๆ บนผิวเราด้วยค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะเติมเป็น baby oil ประมาณสักครึ่งช้อนชาประมาณนี้เลยค่ะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ บอกเลยว่าผิวจะขาวเนียนกระจ่างใสมีออร่ามากๆเลยค่ะ สามารถใช้เป็นครีมทาผิวสูตรไหนก็ได้นะคะ
สูตรนี้สามารถทาได้ทุกวันก่อนนอนได้เลยนะคะ สูตรนี้ทาเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เขามีส่วนผสมของน้ำมะนาวนะคะ ผิวเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดด และเพราะว่าตัวน้ำมะนาวนะคะ เขาจะไวต่อแสงมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ให้อาบน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็มาทาสูตรนี้ได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะให้ใช้ทาผิวได้เลยนะคะ สามารถใช้ทาเฉพาะร่างกายนะคะ สูตรนี้นะคะ เราใช้เป็นบอดี้โลชั่นนะคะทาเสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้นิ้วมือนะคะ นวดวนเบาๆนะคะ เพื่อจะเป็นการกระตุ้นทำให้เนื้อครีมเขาซึมลงบนผิวเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สูตรนี้แนะนำให้ทาทุกๆคืนก่อนนอนได้เลยค่ะ แต่ทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี UV ด้วยนะคะ ใครที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใสแบบติดสปีดก็ไปลองทำกันได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ